จังหวัดพลิกผันสามีไปทำธุรกิจกับเพื่อนกู้เงินเกือบ2 ล้านบาทก็ไม่เจอเพื่อนคนนั้นอีกเลย เงินเดือนสามีเหลือแค่ 4,000 บาททั้งครอบครัวก็ต้องพาตัวเองเข้ามากรุงเทพพาแม่มาด้วยมาเช่าห้องใต้ทางด่วนเป็นที่เก็บรถขยะด้านหน้าเป็นน้ำคำทำงานประจำเงินเดือน10,000 กว่าบาทก็ไม่พออีกคุณแม่ป่วยรักษาตัวที่โรงพยาบาลเราก็ท้องด้วย พอเงินไม่พอก็นั่งรถจากอนุสาวรีย์ชัยไปรับผลส้มที่ตลาดไทยเอามา30 โลขึ้นรถเมล์แล้วก็นั่งรถตุ๊กๆต่อแล้วก็มาคั้นจนถึงตีหนึ่งตีสองนอน 2-3 ชั่วโมงเช้าก็เอาน้ำส้มไปขายเพื่อนได้กำไรถุงละ3 บาท 5 บาทก็ยังไม่พออีกเสาร์อาทิตย์ขายของที่ตลาดนัดคือเป็นคนขยันมากแต่มันไม่ได้รวยอะ ไปซื้อนมให้ลูกต้องเดิน10 กิโลไม่ยอมขึ้นรถเมล์ค่ารถเมล์ไป3.50 บาทกับ3.50 บาทเพราะถ้าขึ้นปุ๊บเราจะไม่ได้ซื้อนมกระป๋องนั้นให้ลูกเลย ไม่เคยได้เข้าวัดใครชวนทำบุญก็ไม่ทำพระมาตักบาตรยังไม่ตักรู้สึกว่าฉันเอาไปซื้อข้าวให้ลูกฉันกินดีกว่าไหมของที่พระเขาได้ไปต้องเยอะแยะเขาเอาไปทำอะไรเขาเอาไปขายไหมคือเป็นคนทำบุญไม่เป็นไม่เข้าใจเรื่องของบุญก็คิดแต่ว่าทำมาหากินไปเดี๋ยวชีวิตจะดีขึ้นทำงานหนักมากแทบไม่มีเวลานอนหน้าฝ้าขึ้นเต็ม สามีเคยมาวัดพระธรรมกายแล้วเขาหายไปช่วงที่เราแต่งงานกันช่วงนี้เขาทุกข์ใจมากเขาก็เลยกลับมาพึ่งธรรมะอีกครั้งนึงกลับมาหาหลวงพ่อแล้วพาเราเข้าไปด้วยคือไม่เคยรู้จักวัดนี้ธรรมชาติก็ไม่รู้จักวัดอยู่แล้ว วัดใหญ่มากเข้าไปแล้วขนลุกมากไม่รู้ว่าทำไมต้องขนลุกเราไปสวดมนต์เสียงสวดมนต์มันกังวานเรารู้สึกทำไมชีวิตที่มีความสุขมันดีเนาะเราก็รู้สึกว่าอยากมามีความสุขแบบนี้อีกก็เลยบอกว่าพามาอีกได้ไหม ก็เลยได้มาบูชาข้าวพระครั้งแรกเขาให้มีหยอดตู้เราก็ไม่ค่อยมีตังค์ก็รู้สึกเหมือนแบบบูชาอย่างเดียวได้ไหมสวดมนต์อย่างวันนั้นอย่างเดียวได้ไหมไม่ต้องทำบุญได้ไหมก็ยังแอบมีตนีสามีเขาก็ไม่ได้บังคับแต่ทำไปเถอะเท่าที่เราอยากทำใส่ไป20 บาทแต่ก็ยังหันหลังกลับไปมองว่า20 บาทกว่าจะได้มาคั้นน้ำส้มต้องกี่ถุง บูชาข้าวพระจะต้องมีการนั่งสมาธิก่อนเราได้ยินเสียงพระรูปหนึ่งทำไมเสียงเพราะจังเราไม่เคยนั่งสมาธินั่งฟังตามไปเรื่อยๆเลยแต่มันรู้สึกเอ๊ะทำไมเรานั่งสมาธิได้ทำไมเรามีความสุขจังมันเป็นความสุขที่เราไม่เคยเจอ กุ้งก็ถามมีคอร์สปฏิบัติธรรมอะไรมาก็ไปที่พนาวัดเป็นครั้งแรกกุ้งเริ่มรู้ที่จะนั่งธรรมะให้เป็นรู้จักทำทานรักษาศีลพระอาจารย์จะลงเป็นรอบๆให้เราก่อนที่จะให้ทานใจต้องใสต้องมีความสุขขณะให้ยินดีที่จะให้แล้วพอให้เสร็จแล้วเราต้องตามตึกระลึกถึงสิ่งที่เราทำไปแล้วเราก็นั่งสมาธิตอนนอนเราก็มานึกถึงสิ่งที่เราทำไปตั้งแต่ตอนเช้ามันรู้สึกมันมีความสุขใจมันเกาะเกี่ยวกับความสุขตรงนั้นเป็นช่วงปี48กุ้งก็ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยมาตลอด49กุ้งปลดหนี้ได้2 ล้าน พี่ที่วัดตอนนี้ท่านบวชอยู่ด้วย ท่านเป็นรุ่นพี่เตรียมทหารแฟนเห็นเราที่สภาธรรมกาย วันนั้นสามีก็เล่าให้ฟังว่าชีวิตเราลำบากยังไง แล้วเขาก็เห็นสภาพเราด้วย เขาก็เลยชวนไปทำธุรกิจ ทำแค่ปีแรกกุ้งได้รายได้6หลัก 3 ปีกุ้งได้มา5ล้าน 5 ปีกุ้งได้มา10ล้าน แต่ไม่ได้ใช้เงินลงทุนอะไรเลย หลวงพ่อท่านสอนเราว่าการที่เรายากจนมันมาจากความตระหนี่เราก็เพิ่งมาได้ยินคำนี้ตระหนี่ในชาติก่อนอันนี้ไม่รู้แต่ชาตินี้ก็ยังตระหนี่อีกก็เลยรู้อ๋อเนี่ยคือเหตุผลที่ทำให้เรายากจนอยู่อย่างเงี้ยพอเริ่มเข้ามาวัดหลายๆ ครั้งก็เริ่มที่จะทำบุญมากขึ้นไม่ใช่เพราะว่าแค่เพียงอยากรวยเราเข้าใจเรื่องของการที่เราต้องตัดความตระหนี่ เราตัดความตระหนี่ได้ง่ายๆเลยเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นประจักษ์ด้วยตาตัวเองในทุกโครงการล้วนแล้วแต่ทำให้ก่อเกิดพระแท้แล้วก็สร้างคนดีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราได้ร่วมบุญไปกับวัดได้เกิดพระแท้เกิดคนดีแล้วเกิดสิ่งดีๆก็ไม่ได้เกิดความเสียดายเลยได้แต่ตั้งจิตอนุโมทนาบุญทุกครั้งที่ตัวเองทำไปแล้วก็ทุกคนที่ทำมา เราได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็เดินตามคำสอนของหลวงพ่อมาเป็นอย่างดีทำให้ชีวิตที่เคยเป็นหนี้ก็สามารถปลดหนี้ได้เราทำทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมเรารู้สึกว่าเงินมันเข้ามาหาเราไม่ได้ยากจนเกินไปบุญเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จทั้งปวงชีวิตตอนนี้เงินในแบงก์7หลักรายได้ของเรา30ล้านในระยะเวลาแค่ไม่กี่ปีมีบ้านราคามากกว่า10ล้านมีรถ7คันราคารถ 4-5 ล้านเราก็ซื้อได้มีทุนการศึกษาให้ลูกดูแลคุณแม่ได้เป็นอย่างดีทุกวันนี้ปลดความกังวลใจไปได้หลายอย่างเหตุหนึ่งกุ้งเชื่อเรื่องบุญเพราะว่าเราได้เจอหลวงพ่อเราได้เจอวัดทำให้กุ้งได้มีโอกาสเจอชีวิตที่ดีจริงๆ